บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดือนเมษายนเงินเข้าวันไหนบ้าง ระหว่างนี้ บัตรเก่า ยังใช้ได้ต่อไปตามปกติ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับโดยเฉพาะท่านที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ในระหว่างที่ยังไม่ได้มีการประกาศลงทะเบียนใหม่นะครับ บัตรคนที่ถือบัตรเดิมยังใช้ได้ปกติตลอดไปนะครับ เดือนเมษายนครับมาดูวันที่หนึ่งเมษายนนะครับวงเงินซื้อสินค้าเข้า สองร้อย สามร้อย ตามที่เคยได้นะครับกดเป็นเงินสดไม่ได้นะครับ แล้วก็เข้าตั้งแต่วันที่หนึ่งกดได้เลยนะครับสินค้ารูดสินค้าได้เลย ค่ารถโดยสารเหมือนเดิมครับค่าแก๊สเหมือนเดิมทุกประการครับวันที่หนึ่งเมษายนนะครับ วันที่สิบห้าเมษายนเงินคืนภาษีมูลค่าเพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์ ของวงเงินจับจ่ายใช้สอยผ่านบัตรในเดือนมีนาคมนะครับ ผู้ที่จะได้เงินคืน ห้าเปอร์เซ็นต์ ตามวงเงินที่จับจ่ายใช้สอยผ่านบัตรในเดือนมีนาคมนะครับ ได้วันที่สิบห้าเมษายนนั้น จะต้องเป็นเงินที่เติมเข้าไปในบัตรนะครับ เติมเงินเข้าไปในบัตรแล้วไปซื้อสินค้าที่มีภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับ จึงจะได้เงินคืนนะครับ เติมเงินเข้าไปในบัตรพูดง่ายๆว่าเงินตนเองแต่เติมเข้าไปในบัตรโดยใช้บัตรไปรูดสินค้า ใช้จ่ายผ่านบัตรหนึ่งร้อยได้คืนห้าบาทสองร้อยสิบบาทห้าร้อยยี่สิบห้าบาท พัน บาทได้ห้าสิบบาท สูงสุดได้ไม่เกินห้าร้อย ถ้าคนที่จะได้คืนสูงสุดถึงห้าร้อยบาทเนี่ยโอ้ต้องเติมเข้าเป็นหมื่นนะครับ วิธีเติมเงินเข้าบัตรก็ ใช้ บัตร เอ ที เอ็ม ของธนาคารกรุงไทยนะครับก็ใช้เงินจากบัญชีธนาคารโดยมีบัตร เอ ที เอ็ม ของธนาคารกรุงไทยนะครับบัญชีธนาคารกรุงไทย ไปเสียบที่ตู้ เอ ที เอ็ม ธนาคารกรุงไทยแล้วก็ทำตามขั้นตอนที่หนึ่งจนถึงเก้านี่แหละครับ เงินจากบัญชีธนาคารของเราก็จะเข้าไปอยู่ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เมื่อเข้าไปอยู่ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเสร็จแล้ว ก็เอาบัตร เอาบัตรไปรูดซื้อสินค้า ในเดือนมีนา พอวันที่สิบห้าเมษายนก็จะไม่ได้คืนตามนี้ส่วนใครที่ไม่ได้เติมเงินเข้าไปก็ไม่ได้ครับ สิบแปดเมษายนนะครับเงินค่าน้ำประปาไม่เกินร้อย เงิน ค่าไฟฟ้าไม่เกินสองร้อยสามสิบนะครับเข้าวันที่สิบแปดเมษายน ผู้มีสิทธิ์รับเงินก็คือ ผู้ที่ใช้น้ำไม่เกินร้อยใช้ไฟไม่เกินสองร้อยสามสิบและเป็นผู้ได้ลงทะเบียนรับสิทธิ์ไว้แล้วนะครับจึงจะได้นะครับ รายละเอียดเพิ่มเติมสอบถามที่หมายเลข ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง สาม สี่ ห้า โทรวันจันทร์ถึงศุกร์ ศูนย์ แปด จุด สาม ศูนย์ ถึง สิบเจ็ดจุด สามศูนย์ นะครับ สวัสดีครับ